อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฟังโก้นะครับในช่วงคุณขอมาเราจัดให้นะครับเบสเซอร์นะครับคุณขอมาเราจัดให้ฟังโก้สายลด cooldown แล้วก็แท้งด้วยนะครับซึ่งพี่ก็จัดเกียร์ไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสาย cooldown แล้วก็แท้งด้วยนะครับ พี่ก็จะใช้รองเท้านักรบนะครับแล้วก็น้ำแข็งครอบงำนะครับแล้วก็นักล่าโจมตีนะครับหมวกคำสาปนะครับแล้วก็ชุดเกราะใบมีดอันสุดท้ายเป็นกษัตริย์กระหายเลือดนะครับที่ติดอันนี้ไว้ก็คือน้องเขาเน้น cooldown นะครับถ้าเกิดจะไปออกรองเท้า cooldown มันก็จะ เพิ่มแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า cooldown ตอนนี้ตันอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราสามารถออก ไอเทมอีกสองแบบได้ก็คือ อ่าเป็นตัวนี้นะครับ Miracle นะครับใช้ใช้ Miracle กับรองเท้า cooldown ก็ได้ครับอ่ะลองลองใช้ Miracle กับรองเท้า cooldown นะครับ Miracle ก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่ก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ อันนี้บวก regen เลือดด้วยนะครับนี่ Miracle ครับแต่ว่าเราต้องใส่รองเท้า cooldown ครับเป็นอย่างนี้ครับก็จะลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีเกาะมีแท้งมีเกาะเวทนะครับมีครบทุกอย่างเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเอาสายนี้ก็ได้ครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเน้น cooldown กับแท้งครับ จริงๆอ่ะมันได้ทั้งสองแบบครับแบบเมื่อกี้มันก็มีโจมตีเพิ่มขึ้นมาด้วยจากเคียวนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีโจมตีจากเคียวเลยครับเป็นแท้งกับลด cooldown ล้วนๆครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับ โอ้ไอ้แก๊งเกียนอยู่กันเพียบเลยครับ <laughs> ไอ้แก๊งเกียนพี่อยู่กันเพียบเลยครับเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนี่ก็เป็นคลิปล่าสุดกับคุณขอมาเราจัดให้นะครับใครอยากให้เล่นตัวต่อไปเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับถ้าไปคลิปอื่นก็จะไม่ได้การสุ่มนะครับอันนี้รอบนี้เราก็สุ่มได้อ่าเนี่ยน้องคนนี้แหละที่ชื่อเบสเซอร์นะครับเบสเซอร์ เราก็เลือกที่ฟังโก้เลยครับ set emblem เราก็ใช้แท้งเลยครับแล้วก็อ่านี่ใช้เป็นสั่นไหวครับเราจะกระโดดไป กระโดดไปหวดครับ เราลากไม่แม่นเราอาศัยกระโดดไปกัดเลยครับ <laughs> กระโดดไปกระชากวิญญาณครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับจริงๆแล้วต้นเกมเนี่ยสำหรับฟังโก้นะครับอ่าออกไอ regen ยี่สิบไว้ก็ได้ครับหรือว่า regen mana ไว้ก็ได้สักนิดนึงครับ เพราะว่าก็ใช้ mana เยอะอยู่เหมือนกันครับสำหรับฟังโก้นะครับ ออกไว้กระชากทีๆอะไรประมาณนี้ ฝั่งเราก็มีไลลานะครับมีฟังโก้มียีซันชินนะครับมีเฟย่ามีอลูกาดฝั่งตรงข้ามมีบูโน่นะครับฮายาบุสะนาน่ารูบี้แล้วก็ยุนเจ้านะครับ
Welcome, Mobile Legends!
เขาบอกว่า welcome แล้วเราก็ไปเลยครับ
Seconds till the enemy reaches the battlefield.
Smash them!
แล้วก็วิ่งขึ้นเลนบนครับ
All troops deployed!
เอาจริงเรื่องเลนมันแล้วแต่ครับอยากไปเลนไหนก็เรื่องของมึงครับ <laughs> ก็ขอบคุณน้องเบสเซอร์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาร่วมสนุกกันครับพี่ก็ จัดให้ตามที่ สุ่มได้ครับ อันนี้ยีซันชินครับ ยีซันชินมาช่วยยิงอยู่ครับ เราก็ hook creep เลยครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปข้างบนครับข้างบนนี่ไลลาครับ เราต้องการเลเวลครับ ยีซันชินอ้าวทำไมยีซันชินไม่ไปเอา creep ด้านล่างล่ะ ไปเอาเวลก่อนครับป้อมตีจนหมดแล้วครับ ฟาร์มอย่างนี้เลเวลเสียหายครับ ได้มาตัวเดียวด้วย ไม่เป็นไรครับปล่อยไลลาอยู่ข้างบนคนเดียวเลยครับข้างล่างยีซันชินลงไปอ่าเลนกลางแล้วครับ ข้างล่างมีฮายาบุสะกับลูบี้ครับฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งเราเบมเฟย่ากับลูกาดกำลังบวกกันนัวๆเลยครับ ซึ่งเราก็ได้ rune มาแล้วครับเราก็ หาเลเวลทำให้โซ่ยาวก่อนครับเซนทำไมฝั่งตรงข้ามไม่มีเลยครับเซนเห็นยีซันชินของเรายืนอยู่ตัวเดียวครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับอันนี้มาสอย creep เขานิดๆหน่อยๆกันครับนิดๆก็เอาครับ นี่ครับกระชากฆ่าให้ไวครับบูโน่ยืนอยู่หลังป้อมครับ น่าจะค้างครับบูโน่ ไม่ค้างก็ยืนหลับครับ หนาหน้าครับ หนาหน้าเสกแล้วครับลากเลยครับอือหือ ไปไม่ถึงนะครับ ก็วิ่งขึ้นไปเลนบนไปหาไลลาก็ได้ครับให้ยีซันชินเก็บเลเวลไปครับ ใกล้เลเวลสี่แล้วครับอีกนิดนึงครับ ไปเรื่อยๆครับฝั่งตรงข้ามน่าจะฟาร์มครับ ข้างล่างบวกกันอีกแล้วครับเฟย่ากับอาลูกาดครับบวกฝั่งตรงข้ามได้ first มาแล้วครับสำหรับรูบี้ล่วงไปครับ หนาหน้าครับกระชากมาเลยครับอ้าวแล้วทำไมมันไปชากติดตรงนู้นวะ เฮ้ยตะขอมาจากไหนวะเมื่อกี้ ผมว่าเกมแม่งไม่ไหวแล้ววะ <laughs> แม่งโคตรลวนหลอกหลอนเลยครับ คือเมื่อกี้เห็นมาว่าเรากระชากแต่ว่าโซ่มาจากทางไหนไม่รู้เรายังงงอยู่เลยครับ เฟย่ากับลูกาดมาไล่บูโน่ตรงกลางครับบูโน่กระโดดเข้าบ้านไปแล้วครับไม่ทันครับ นาน่าเสกเราอีกครับโอ้โหโอ้พี่ยุนเจ้ามาด้วยครับ หลบก่อนครับมีกัดก็จริงครับแต่ไม่คุ้มครับ กัดไปนาน่าเสกครับกระชากครับ โดนนาน่าล้อหลอกนะครับจริงๆโซ่เรายังสั้นอยู่ครับ
Slain the turtle.
ก็ติดป้อมเหมือนเดิมครับเราต้อง save save นิดนึงครับช่วงต้นเกมทำอะไรไม่ได้มากมายอยู่แล้วครับสำหรับฟังโก้ครับ โซ่สั้นครับ พอค้าเขียงหมูเราก็ต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆครับเก็บเวลไปเรื่อยๆครับโดนเสกเป็นแมวอีกครับดึงมาครับกัดเลยครับเรียบร้อยครับนาน่าต้องยิงแล้วครับกระทืบครับ โอ้ไม่ใช่นาน่าต้องยิงไลลาลวนไปหมดแล้วเนี่ยเครื่อง ไม่ใช่เครื่องเกมนะเครื่องกลในสมองเนี่ย <laughs> พูดผิดพูดถูกไปหมดเลย โดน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 ตีลังกากลับมาอีกแล้วโดนงัด ตีมันไป เราคิดว่าเราเป็นนักบู๊เว้ย ปะโถไม่แน่จริงนี่หว่า จะลากเราเข้าบ้านเดียวครับมันหลบมันหลบมันหลบ ไลลาลงไปตีคีปครับ เราก็ตีเหมือนกันครับกระทืบแล้ววิ่งหนีครับเดี๋ยวยุนเจ้ามันกระชากเราไปครับ ลงไปหาไลลากับยีซันชินครับเราอยากได้คีปรูนครับเอาไว้กระชากครับมานาจะได้บ่อยๆครับมาขโมยครับ เป็นไงครับเป็นอะไรที่ชั่วร้ายมากเลยครับ <laughs> เป็นอะไรที่ชั่วร้ายแล้วก็เลวร้ายมากครับ เราได้เกาะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วครับ กระชากแม่งให้หมดครับคีปเคิร์ฟ จะได้คีปจะได้ตายไวๆครับเดี๋ยวเราย่องไปตรงกลางนิดนึงครับตรงกลางมีบูโน่ครับเดี๋ยวไปช่วยยีซันชินครับ เราเป็นโหดกระชากวิญญาณอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะกระโดดกัดคอบูโน่เลยครับ ติ้งก่อนครับติ้งเรียกก่อนครับติ้งเรียกยีซันชินครับ กระโดดกัดเลยครับ ติดด้วยครับ อ้าวเอาไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับยีซันชินมันไม่มาเมื่อกี้ นี่ถ้ามาเมื่อกี้ได้กดอ่ะ อ๋อยีซันชินเลือดเหลือน้อยครับเขาเลยไม่มาครับ ไม่งั้นเมื่อกี้ได้บู๊อ่ะ กระชากคีปก่อนครับรีบครับ damage ไม่มีก็ต้องเน้นอย่างเงี้ยนะครับวิ่งลงเลนล่างเลยครับไปช่วยอลูกาดก่อนครับ นาน่ามาเซนครับยีซันชินน่าจะโดนเสกครับแต่ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพราะว่ากระโดดกลับได้อยู่แล้วครับกระทืบเลยครับลากครับ กัดเลยครับ กัดติดยันนู่น โอ้โดนปั่นโดนปั่น ไม่เป็นไรครับไม่เสียหายเท่าไหร่ครับนาน่ามาอีกตัวครับ ทำไมเราต้องโดนตลอดมานี่ครับ อยากเล่นกัน นาน่านี่ตามเรามาหลายรอบแล้วนะครับ
Launch attack!
บอสแอทแทกไม่ใช่นะ
Request backup.
แน่ รูบี้นี่สไลด์เก่งเหลือเกิน อุ๊ยเชื่อ
Resurrecting.
ทำไมมันกระชากไปทางนั้นล่ะ มั่วสุดๆเราใกล้ได้น้ำแข็งครอบงำแล้วครับถ้าเกิดเราได้น้ำแข็งครอบงำเนี่ย cooldown เราจะลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับซึ่งใกล้ตันแล้วสำหรับ cooldown นะครับเพราะว่ามันอยู่ได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
Destroyed a turret.
กระทืบครับกระทืบครับ
Initiate retreat.
กระทืบเข้าไปครับมาแล้วครับน้ำแข็งครอบงำมาแล้วครับ
Launch attack!
นี่ครับกระทืบครับเราไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับรูบี้ ตีเราไม่ลงครับเราก็เดินเล่นไปครับ ของ cooldown ยังไม่มีเลยครับ ตรงกลางมีบูโน่ครับบูโน่กำลังโดนล้อมหน้าล้อมหลังเลยครับ เราก็วิ่งมาอีกตัวนึงครับเพื่อที่จะมาดักกระชากอย่างนี้เลยครับโอ้โหหนีครับเขาสไลด์หนีครับ
Team destroyed a turret.
ก็รอดไปครับ สำหรับบูโน่
Our turret has been destroyed.
ครับ แต่คงรอดไม่ได้นานหรอกครับเราโหดครับเราหวดเลยครับเราหวดครับ <laughs> อุยชาเอาชิบหายรูบี้ ไอ้รูบี้ไม่เอา
You have been slain.
เราเกรียนครับ ก็ไปกัดแม่งขาป้อมเลยครับ มันเยาะเย้ยเราครับเรากระชากไม่โดนมันสไลด์หนีครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่มีรูบี้นี่เราตายเนี่ยเราเดินออกได้เลยดันรูบี้จ้าเอ๋พอดีเลย
Destroyed a turret.
เดินออกมาผิดทางครับไม่เป็นไรครับทีมดันได้ได้ป้อมบนไปอีกครับเกือบถึงป้อมในเลยครับ โอ้ได้ยันป้อมในเลยครับได้สองป้อมเลยครับเมื่อกี้ สามเลยด้วยนะตั้งแต่ป้อมข้างหน้าป้อมแรกนะครับ ตรงกลางได้เลยครับ สกอร์เพิ่งสี่ตีอ่าสี่ต่อหกเองครับป้อมเขาไปหมดแล้วครับกระชากเลยครับบูโน่ครับกัดเลยครับไม่พอใจครับทุบด้วยครับวิ่งหนีหนีหนี โอ้โอชะเออ
Launch attack!
ไม่เป็นไรครับสีทนได้ครับ บูโน่ตีป้อมเราไปแล้วครับ กระชากมาครับ ข้างบนใครบวกอยู่ไม่รู้ครับเหมือนมีคนบวกอยู่ครับ อาลูกาดครับกระชากเลยครับได้ใครก็เอาไม่โดนอีกแล้ว เดี๋ยวกระโดดเข้าไปงับมันอีกครับเอาลูบี้เข้ามาทำไมครับ โอ้ยนาน่าเด้งครับ ลากมาครับใครก็เอาครับ หวดเลยครับหวดครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ
Enemy double kill.
ยุนเจ้าไม่ตายอีกต่างหากครับ
Enemy killing spree.
เรียบร้อยครับ ลาโลครับ
Our turret is under attack.
ขอดันเข้ามาในป้อมในแล้วครับ
Launch attack!
ลากไม่ถึงครับโซ่สั้นครับ
Initiate retreat!
Initiate retreat.
อ่ะโซ่เราเต็มแล้วครับเราก็มาฟาร์ม creep ในป่าก่อนครับ กัดเลยครับกัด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 ครับเอาไลลาไม่ยิงครับ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ โอ้ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ กลางฝั่งตรงข้ามมีสี่ห้าเลยครับลากก่อนครับใครก็ได้ครับสักคนครับ โอ้โหติดยุนเจ้ามาด้วยหวดเลยครับตีกับยุนเจ้านะครับกดอันติใส่ครับ โอ้ข้างหลังมีครับข้างหลังข้างหลัง
Has slain the turtle.
ลากมาไม่ติด
Double kill.
เฟย่ากด double kill ไปแล้วครับ
Mega kill. Shut down.
กระทืบยุนเจ้าไปทีนึงครับ ฮุกมันกลับมาไม่โดนอีก ยีซันชินได้
Launch attack.
เกมนี้น่าจะจบไวครับฝั่งตรงข้ามตายสี่ครับเหลือตัวเดียวเองครับ กระชากเลยครับฮายาบุสะกดตีเลยครับขาป้อมเนี่ยแหละเราเนี่ยเจ็บชิบหายเลย
Launch attack.
ไม่เป็นไรครับได้มาครับ ได้คิวมาครับอย่างน้อย เอสอีกแล้วครับลากนาน่าครับถึงไหมครับไม่โดนครับ
Launch attack.
โอ้ย ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ ลากมาอีกทีครับกัดไว้ครับวัดกัดไว้ครับหวดไว้ครับ love friend love team ครับหนีก่อนครับ ครับหมันไส้ครับกระทืบทีหนึ่งครับแล้วก็วิ่งหนีครับ <laughs> เดี๋ยวไปกระชากเขาอีกครับข้อหาหมันไส้ครับ
Initiate retreat.
กระชากมาครับ <laughs> ไปแล้วเว้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าสิไม่เอาพอแล้วเจ็บ พี่ครับผมไปแล้ว
Request backup.
ไม่น่าไปหาเรื่องโดนตีนเลย ไม่ใช่ The Fast ไงถ้าเป็น The Fast นะคงจะหากระชากแล้ววิ่งหนีกระชากแล้ววิ่งหนีอันนี้เป็นสายถึกลด cooldown นะครับ ก็เนี่ยลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะ hook ได้ทุกเจ็ดวินะครับแล้วก็ cooldown skill สองเนี่ยสี่วิเองครับแล้วก็ ulti สิบห้าวินะครับสำหรับ cooldown นะครับ ฝั่งตรงข้ามค่าอีกแล้วครับ เรายังศูนย์อยู่เลยครับ ยุนเจ้าครับ ยุนเจ้าหลังแอ่นเลยครับวิ่งลงมาทำไมข้างล่างก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องพึ่งรูนแล้วครับ เราอาศัยความบ้าอย่างเดียวแล้วครับ มันบ่นอะไรกัน <laughs> มันบ่นอะไรกันนักหนาวะ นี่ตกลงมึงมานั่งเล่นเกมหรือมึงมานั่งคุยกันวะ <laughs> เออ ไปเล่น Facebook ก็ได้ถ้าจะคุยกันขนาดนี้ นะ เล่น Facebook ก็ได้นะ ถ้าจะคุยกันขนาดนี้แล้วเปิด Facebook แชทเลยก็ได้ ไลน์ก็ได้ไปเปิดกลุ่ม ไลน์คุยกันเลย ลากมาแล้วครับ กัดเลยครับ โอ้โห หลุดครับ กระทืบครับ
Turtle resurrecting You have slain an enemy.
เราได้มาหนึ่งตัวครับ ฮายาบุสะครับ แวบๆครับ วิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ครับ กระชากมาครับ ฮายาบุสะครับ เรียบร้อยครับ เฟย่าตีขณะลอยกลางอากาศเลยครับ
Our turret.
ลากฟังโก้มาครับ ลากไม่ได้ก็กระโดดกัดมันนี่แหละครับ หวดครับ หวด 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 เนี่ยทำดีขนาดนี้มันยังว่าเรานูบเลยครับ พวกนี้แม่งต้องการอะไรครับ นะครับ เนี่ย ลากมาครับ ไม่ถึงครับ โอ้โอ้โอ้ skill อะไรเต็มไปหมดเลยงง ลากมาครับ ชายุนเจ้ากัดมัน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 กระทืบมันไว้อือหือ อุชา วิ่งครับวิ่งครับวิ่ง <laughs> ตายหายก็
You have been slain.
ทีมเราตายหมดเลยครับอาลูกาดใกล้เกิดแล้วครับอีกหนึ่งวิครับมาแล้วครับอ่า ตรงกลางมีบูโน่นะครับมี ฮายาบุสะนะครับแล้วก็ลูบี้ครับดันมาครับมีฝั่งเรามี อาลูกาดกันอยู่ตัวเดียวครับ ก็ยืนมองป้อมกันไปครับเพราะว่าคลิปไม่มาครับข้างล่างมีนาน่าครับอาลูกาดไปหวดกับนาน่าแล้วครับเรียบร้อยแน่นอนครับนาน่าไม่น่าจะรอดครับ หงายครับ
Our inhibitor turret.
เป็นแมวหันไปเลยครับ ยีซันชินมากาอามันเซนนะครับ ไล่บูโน่กลับไปครับบูโน่วิ่งถอยไปครับอาลูกาดเข้าไปบวกแล้วครับเราก็ตามเข้าไปครับ ลากกลับมาครับหนึ่งตัวครับ ตายกลางอากาศแล้วกัดครับกัดยุนเจ้าไว้ครับ
You have slain an enemy.
เราสายงับคอครับจริงๆมันไม่ได้เป็นการกัดนะครับมันเป็นการอ่า ตีเป็นแนวตรงด้านหน้าครับพี่ชอบ เรียก ก็ดันป้อมไปเลยครับน่าจะจบแล้วครับฝั่งตรงข้ามมีอยู่ตัวเดียวครับ ฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรเอ่ย ลูบี้ครับกระชากมาครับกัดเลยครับขย้ำคอครับแล้วก็กระทืบครับ โอนาน่าครับเหลือนาน่าอีกตัวครับ เราก็รอคีปครับ กระชากมาครับนาน่าครับตึบเข้าให้ครับ ไม่มีกัดครับกัดหมดครับ โอ้ตีนมาตึมเลยครับ เฟย่าบวกครับ เราลากบูโน่ได้มาครับกัดเลยครับกระทืบเข้าไปครับเฟย่าได้ไปครับ โอ้ตีนเยอะชิบหายเลยครับไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับ โอ้มาอีกแล้วครับกระทืบเข้าไปครับ โอ้ไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับ กระทืบเข้าไปครับ เขาบอกว่าตีเป็นแนวเส้นตรงหวดมันเข้าไปครับหวดมันเข้าไปครับ <laughs> เรายืนหยัดครับสู้จนวินาทีสุดท้าย เดี๋ยวรอเกิดใหม่ครับเดี๋ยวรอเกิดใหม่ อลูกาดดันเลนบนไหมครับข้างล่างมีตีเต่าอยู่สองตัวครับไลลากับ ยีซันชินนะครับ
Initiate retreat.
ฮายาบุสะโดนแล้วครับโดนโดนโดนสองตัวปืนครับฮายาบุสะกด ulti สวนเลยครับเรียบร้อยครับไม่น่าจะรอดครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับสำหรับยุนเจ้าครับเข้ามากลางวงตีนครับ นาน่านาน่าวิ่ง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 ไหมเรียบร้อยครับผมว่าหัวขาดแน่นอนครับนาน่า ก็แลกด้วยกับการอลูกาดเจอบูโน่สอยเหมือนกันครับยีซันชินโดนอีกตัวหนึ่งครับ หงายครับหงายไปสามครับเจอบูโน่ ลูบี้มาเลนบนครับเฟย่าเราวิ่งไปข้างหลังแล้วครับเราก็วิ่งไปข้างหน้าครับ
Launch attack.
แซนด์วิชลูบี้เลยครับรอบนี้ครับเฟย่าตีครับเฟย่าตีลูบี้โยกหลบครับกระชากติดมากัดครับโอ้ยมี มีชะล้างหนีครับ กระทืบให้ slow ไว้ครับ เรียบร้อยครับเราได้ชุดเกราะใบมีดมาอีกชิ้นหนึ่งครับถึกขึ้นแน่นอนครับ เนี่ยถึกสมใจแล้วครับลด cooldown ก็ได้แค่นี้ครับสูงสุดของมันครับ หวดครับ ulti เลยครับไม่เป็นไรครับ ulti เรา cooldown ไวอยู่แล้วครับสิบห้าวิเดี๋ยวก็มาใหม่ครับถ้า mana ไม่หมดนะ กดทุก skill ที่มีครับเนี่ยครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่แน่ เราแทงอยู่แล้วครับเราไม่กลัวครับบูโน่ครับเฟย่าเข้ามาหวดให้ครับ ฮายาบุสะครับกัดเลยครับกัดครับกัดครับกัดครับ เราได้หลอดครับเป็นไงล่ะฟังโก้ผู้ฆ่าหลอดนะครับผมเห็นแมวแวบๆครับแมวแวบๆแวบๆวิ่งไปแล้วครับ กระชากได้ไหมครับ มีแหกโค้งหลบด้วย ฝั่งศัตรูยอมแพ้นะครับก็จบเกมแล้วนะครับ Victory นะครับ ก็ขอบคุณน้องเบเซอร์อีกทีหนึ่งครับสำหรับคอมเมนต์ที่ ให้พี่มีตัวละครเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับ นี่ได้ปะทะทองนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับใครอยากเล่นให้เล่นตัวอะไรในคลิปต่อไปนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ